สวัสดีค่ะ ชื่อบุ้งนะคะ วันนี้มาทำจมูกแล้วก็คางพร้อมกันเลยค่ะ ที่คุณหมอโกวิทนะคะ ก็อยากจะให้หน้ามันดูมีอะไรขึ้นมาอะไรค่ะ แล้วก็เลยไป search หาข้อมูลดูอะค่ะ ไปเจอคุณหมอโกวิทแล้วก็เข้าไปดูรีวิวอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยถูกใจค่ะ ดูแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ที่เราต้องการนะคะ ตอนคุยกับคุณหมอก็แนะนำในเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งโครงสร้างใบหน้าอะไรให้มันดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจทำจมูกกับคางพร้อมกันกับคุณหมอวันนี้ค่ะ ก็เนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปทำกับคุณหมอเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนึงค่ะ สวัสดีค่ะ บุ้งนะคะ วันนี้มาอัปเดตหลังทำคางและจมูกครบ 2 เดือนนะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาก็หน้ามันไม่ได้รูปอะไรเลยค่ะ สั้นๆกลมๆค่ะ หลังจากทำไป 2 เดือนก็ชอบค่ะ ชอบทรง ชอบคาง ชอบจมูก รู้สึกว่าเข้ากับหน้าค่ะ ก็วันก่อนก็ไปเจอเพื่อนมา เพื่อนก็ทักว่าไปทำจมูกมาแน่เลย เห็นปุ๊บก็รู้เลยค่ะว่าทำจมูกมา ตั้งแต่หลังจากทำจมูกมานะคะ ก็เริ่มการงานการเงินก็ดีขึ้นค่ะ ในเรื่องของดวงอะไรพวกนี้ดีค่ะ
สวัสดีครับน้องบุ้งสวัสดีครับตอนนี้คือ2
สวัสดีค่ะคุณหมอ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดือนแล้วเนาะหลังจากที่ว่า
ค่ะค่ะ 2 เดือนค่ะ
มาติดตามหลังจากการเสริมจมูกแล้วก็เสริมคางด้วย
จมูก คาง
ตอนนั้นที่มาคืออยากทำไมถึงอยากทำจมูก
ก็ มันก็ยังไม่มั่นใจอะค่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้สัดส่วนอะไรเลยอย่าง
อืม
ตามภาพเลยค่ะ
ตอนนั้นเราโฟกัสด้วยไหมว่าจะต้องให้ปรับโหงวเฮ้งด้วยตอนที่จะมาตอนแรกคิดไหมว่าหรือว่าขอแค่สวยอย่างเดีย่ว
ไม ใช่ใช่ไม่ได้นึกถึงโหงวเฮ้งเลยค่ะ
อ่า
แต่ก็คุณหมอก็ให้คำปรึกษา
ปรับให้ด้วยใช่ไหมครับจมูกที่สวยงามตามศาสตร์โหงวเฮ้งเนี่ยต้อง
ค่ะ
slope ปลายพุ่งปลายมีเนื้อกลมมนเป็นหยดน้ำเป็นถุงเก็บทรัพย์ต้องเป็นส่วนโค้งเดียวกันกับหน้าผากคือหน้าผากเนี่ยลงมาเป็นส่วนโค้งเดียวกันเลยหมายความว่ามันต่อดูแล้วต่อเนื่องกันเดียวกันแล้วมันจะดูละมุนดูสวยมากจมูกที่สวยตามศาสตร์โหงวเฮ้งเนี่ยมีนัยยะสำคัญ2อย่างอันดับแรกเลยคือเรื่องคู่ครอง
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
สามีสันจมูกที่สวยของภรรยาเนี่ยจะส่งเสริมหน้าที่การงานของสามีได้ดีสามีจะการงานดีขึ้นหาเงินได้เยอะขึ้น
อือฮึ อือฮึ
นั่นคือเรื่องของสามีนะ
ค่ะ
แต่ปลายจมูกที่สวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราล้วนๆมันคือถุงเก็บทรัพย์ที่ปลายจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยทำให้ปลายมันมีเนื้อกลมมนเป็นถุงเก็บทรัพย์สันไปส่งเสริมสามีให้สามีทำงานหาเงินมาแล้วมาเก็บไว้ที่ถุงเก็บทรัพย์คือที่เรา
ดีค่ะดี
<laughs> ดีใช่ไหม
<laughs> ดี
<laughs> โอเคต่อไปก็คือทำคางด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คางหลักการก็คือเราต้องทำให้มันรับกับจมูกคือพอหันข้างแล้วเราจะเห็นแล้วว่ามันต่อเนื่องแล้วมันละมุนกันสัดส่วนใบหน้ามันเป็นสัดส่วนที่พอเหมาะกันเพื่อให้มันรับกันข้อดีของการทำคางคืออะไรรู้ไหมครับเหนียงหายด้วย
ค่ะ
เนี่ยหมอให้ดูรูปอันนี้ before ก่อนทำคางหลังทำคางเหนียงหายไปเลย
ค่ะ
เห็นไหมฮะแต่มาดูที่จมูกเห็นไหมครับจมูกของเก่าเนี่ยมันหน้าผากแล้วมันก็ลงวึบลงไปเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็เป็นจมูกแล้วก็ปลายไม่พุ่งด้วยปลายมันมนๆนิดนึงไม่พุ่งแล้วก็มันไม่ต่อเนื่องกันแต่ตรงนี้เห็นไหมหน้าผาก ลงมาปุ๊บเป็นสันจมูกแล้วต่อเนื่องกันเป็นเส้นเดียวเลยทำให้จมูกดูยาวขึ้นแล้วก็ปลายก็พุ่งอันนี้แหละคือจมูกที่สวยถูกต้องตามหลักของ2 เดือนมานี้ชีวิตมันเปลี่ยนยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะมั่นใจขึ้นเพื่อนก็ทักแต่ไกลเลยค่ะ
ทักแต่ไกลว่า
สวย
แล้วชีวิตล่ะมันปลดล็อกยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะตั้งแต่หลังปีใหม่มาก็ดีค่ะ
แล้วเรื่องการเงินเรื่องการงานอะไรอย่างนี้ล่ะ
ก็ยังราบรื่นค่ะยังไม่ติดเหมือนบุ้งขายของใช่ไหมคะก็ เคลียร์กับลูกค้าง่ายขึ้นไม่ค่อยคุยกันแบบว่าติดขัดอะไรมากมาย
หมอว่านะพอเราสวยแล้วอะเราจะมีความมั่นใจไงพอเรามีความมั่นใจคำพูดกับความมั่นใจต่างๆมันแสดงออกมาในคำพูดอะไรต่างๆที่เวลาเราพูดเราดิวเราอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบมัน smooth เพราะว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นเรากล้าที่จะปิดดีลเรากล้าที่จะไปให้ลูกค้าแล้วมัน win ทั้งคู่เราก็ win ลูกค้าก็ win ถ้าหน้าตรงเนี่ยเห็นว่าเห็นความต่างยังไงบ้าง
ก็วีขึ้นแหละปกตินั่นนะ <laughs> มันก็ตัวยูอะค่ะ
ใช่ไหมมันจะยูอย่างนี้นะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าวีขึ้นใช่ไหมครับเห็นไหมว่าพอทำจมูกตาเปลี่ยนด้วยนะแล้วตาเนี่ยดูเศร้ามากเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยตาดูมีความสุขขึ้นตาก็เนี้ยดูเศร้าแต่ตาเนี้ยดูเป็นประกายมากเลยแค่ทำจมูกตาก็เปลี่ยนถ้าอย่างเงี้ยดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้น่าบึ้งมากดูแบบว่าหงิกๆอ่ะ
อันนี้มันดูมีความสุขไง
ใช่
คือมันสวยแล้วฉันสวยฉันทำอะไรก็ได้ถามนิดนึงตอนทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บละค่ะ
วิธีการคือหมอให้ยาใช่ไหมให้ยาเราทานก่อนตอนแรกพอเราหลับปุ๊บพอเข้าในห้องผ่าตัดหมอก็ฉีดยาทางสายน้ำเกลือให้หลับลึกลงไปอีก
อ่าฮะ
step หนึ่งตามด้วยยาชาเพราะฉะนั้นตอนทำมันก็ไม่เจ็บเลย
ค่ะ
ตอนเสร็จมันก็แค่ตึงๆถูกไหมมันจะตึงๆมันไม่ได้เจ็บอะไรมา
ก็ยังไม่รู้ตัวเลยค่ะกลับบ้านไปถึงบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ
เออ
ไม่รู้ตื่นเช้ามาก็ไม่เจ็บตึงมันก็นั่นแหละค่ะหลังผ่าตัดมันก็ตึงๆแต่ว่าก็ไม่ได้มีอาการปวดอะไร
ชิล ช้ำไหมก่อนอ่ะถามช้ำ
ไม่ช้ำไม่ช้ำเลย
ไม่ช้ำนะนี่ชัดเจนนะว่าไม่ช้ำเคยเห็นในกลุ่มศัลยกรรมที่เขาส่งกันไหม
ค่ะค่ะ เคย
ถ้าเทียบกับของเราเป็นไง
โอ้อันนั้นตาแตกตาแตกตาเขียวใช่ไหมแต่บุ้งไม่มีเลยบุ้งไม่มีเลย
อ่ะ ชิลมากเลย
เชล
นี่แหละคือการทำจมูกและคางเนี่ยคือหมอมีเทคนิคมีวิธีมันเป็นเทคนิคสมัยใหม่ที่เราคิดค้นขึ้นมาเองแหละเพราะฉะนั้นสังเกตว่าที่อื่นเขาทำทำไมมันถึงช้ำเหมือนตาแตกเหมือนที่น้องบุ้งว่าแต่ของเราคือไม่มีเลยไม่ช้ำเลยแค่บวมนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะมันมีเทคนิค
อือฮึ
นะครับยังไงขอบคุณน้องบุ้งมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจเนาะของโกวิทคลินิกและไอโนเบิลคลินิกหมอเชื่อได้ว่าคนที่เป็นแบบน้องบุ้งเนี่ยเยอะคนที่แบบหน้าไม่ค่อยได้รูปแบบจมูกก็ไม่ค่อยมีคางก็มันดูแบบสั้นๆดูไม่สวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเปลี่ยนปุ๊บชีวิตเปลี่ยนสวยงามขึ้นเรามีความมั่นใจมากขึ้น และหมอเชื่อว่าความมั่นใจของน้องบุ้งนี่แหละสามารถออกไปต่อยอดได้เป็นแสนเป็นล้านเป็น10 ล้านเพราะความ
สาธุ
<laughs> มั่นใจเนี่ยนอกจากความดูดีมันทำให้เรามีความสุขขึ้นจริงไหมความดูดีมันดึงดูดผู้คนเมื่อมันดึงดูดผู้คนมันก็ดึงดูดโอกาสไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานการเงินหรือแม้แต่ความรักเข้ามาหาเราด้วยโอกาสทางด้านการงานการเงินหรือความรักเนี่ยอาจจะมีมูลค่าเป็นแสนเป็นล้านหรือเป็น10 ล้านก็ได้หรือบางอย่างอาจจะตีเป็นมูลค่าเป็นตัวเงินไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะความสวยมันสร้างโอกาสและโอกาสมันไปต่อยอด
อือฮึ
ซึ่งประเมินค่าไม่ได้
ค่ะ
นะครับขอบคุณน้องบุ้งมากๆนะครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บสวัสดีครับ